อันนี้เขาเขียนเหมือนน้ำเป็นน้ำผึ้งแต่ว่าเป็นครีมสีขาว อันนี้ราคา สองจุดห้าเก้า ยูโร
อันนี้มันเชิญชวนเพราะมันบอกว่าทาสีนี่
อะไร ทาซินี่ <laughs> เอานี้ไปจิ้มกับน้ำผึ้งดีแล้ว หนึ่งจุดหกสอง หนึ่งจุดสองเก้า ยูโร หนึ่งจุดสี่เจ็ด จีไม่รู้หรอกว่าจะต้องกินชีสกับอะไร จะเอาไปใส่มัน แรนดอมมาเลยแล้วกัน นี่แรนดอมมาเลย นี่อันหนึ่ง หนึ่งจุดแปดห้า ระดมชีส ซอสหวาน Thai sweet chili sauce แล้วก็ Thai hot chili sauce ไม่แพงด้วยนะ สองจุดหนึ่งห้า เอง วันนี้เอามันฝรั่งมาต้ม สับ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  แล้วก็ใส่หัวหอมแดง หอมแดงแครอท แล้วก็ผัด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  ใส่ซอสแดงอันนี้ แล้วก็ใส่ชีสโปะเข้าไป ชีสเรามีสองแบบ ต่างกันยังไงไม่รู้ แต่ใส่เข้าไป มีชีสอันนี้ด้วย เปิดออกมามีแปดชิ้น เราก็ใส่เข้าไป เฮ้ย เราต้องหั่นก่อนให้มันเล็กๆดีนะ เออ ลืม ใส่เข้าไป บอกได้เลยว่าเมนูวันนี้ลูกค้าจะต้องร้องว้าย เอ้ย ว้าว นี่
ว้าวมันคืออะไร
ถือจานรอเลยหน้าตาไม่สวยแต่อร่อยนะ
มันคืออะไร
ยังไม่ได้ชิม แต่อะไรที่มีชีสย่อมอร่อยเสมอ
อะไรย่ำย่ำ
หน้าตาเละมากเลย
อะไรหน้าตาจะสวย
นี่ ทำอะไรก็ได้ แล้วก็โปะชีสเข้าไปมันจะอร่อยเอง
มันก็จะดูดีนะ
<laughs> เพราะว่าบังหมด
โอ้
ยังไม่ได้ปรุงด้วย
อื มขนาดมันไม่ได้ปรุงแล้วเนี่ย
รู้ยังมันคืออะไร
มันคืออะไรมันฝรั่ง
อืม
แล้วก็ชีสก็อะไรอีกไม่รู้อะ
แครอทแล้วก็หอมแดง
แครอท
เติมมะกอกเข้าไป สองอันแล้วกัน
อืม อืมรุ่นนี้สีแดง
นี่สีแดงไป
มันหลายรุ่นยังวะ
เอาไปสองอันแล้วกัน เหลือเยอะ ม้วนแป้งมันยากเกินไป กินแบบแผ่ๆนี่แหละ เมื่อกี้เอาไก่ไปอบในนี้ แล้วก็เอามาโรยแบบนี้กับชีส เน้นชีส ใส่ชีสเยอะๆ แล้วก็เอาไปอบ เสร็จแล้ว คล้ายๆพิซซ่า ออกมาแล้วเป็นแบบนี้ แป้งกรอบเชียว หั่นเป็นสี่ชิ้นนี่พิซซ่าได้เลยนะ ใส่มะกอกลงไป ม้วนมันยากไง ไส้มันเยอะ ม้วนไม่ได้ เราเลยทำเป็นพับแทน ใส่อะไรก็ได้ แล้วก็ใส่ซอสกับชีสลงไปมันจะอร่อยเอง เฮ้ยหกหกหก เป็นไงบ้าง
อร่อย
มีโยเกิร์ตให้เลือกมากมาย ที่ต้องการคือที่มันเป็นแบบว่ากรีกอะกรีก แต่บางทีมันซื้อมาแล้วมันก็ไม่ใช่ แต่อันเนี้ยมันเป็นรูปเกาะครีตเลยนะเนี่ยเป็นรูปเกาะ ในราคาสามยูโร เอาอันนี้แหละ อันนี้อะไรไม่รู้ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนด้วยนะ
นม
เป็นซองๆอ่ะ ศูนย์จุด
เอาไว้โรย
ศูนย์จุดเจ็ดห้า ดูน้ำผลไม้ดิ เขาออกแบบ เป็นกระบอกเลยนะ ราคา สองจุดเจ็ด ยูโร หนึ่งจุดห้า ลิตร อันนี้หนึ่งลิตร ประมาณ สองถึงสาม ยูโร หนึ่งจุดหนึ่งหก นมเอาไปใส่กาแฟ เอาอันนี้บ้างดีกว่า หนึ่งจุดแปดเจ็ด วันนี้ซื้อขนมปัง แต่ทิชชู่ น้ำ โยเกิร์ต นม วันนี้ซื้อส้ม ผัก ผักแบบนี้ แล้วก็แครอท แล้วก็พวก ครีม ไม่รู้อะไร ไม่ถึงหนึ่ง แล้วก็หนึ่งกว่าๆ ไม่ถึงสองยูโรทั้งนั้น แล้วก็เลมอน เลมอน หนึ่งจุดหก ยูโร ขนมปังก็ประมาณสัก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด กระดาษทิชชู่ แล้วก็มีแป้งเคบับ แล้วก็เค้กประมาณ สามจุดห้า ยูโร แล้วก็ ไม่รู้ใช่กรีกโยเกิร์ตหรือเปล่า แล้วก็กีวี ทั้งหมดนี้ ยี่สิบหก ยูโร วันนี้จะใส่ผง ไม่ใช่มาม่า แต่ว่าเป็น เซตดาบ ไปมาเลเซีย เรากินแต่บะหมี่ ส่วนผงเก็บเอาไว้ เสิร์ฟ ลองชิมหน่อย
อืม
เป็นไง
รสชาติดีเลย
เอาจริง
จริงๆจริง
เค็มๆเผ็ดๆมันๆ
ๆเค็มเค็มเข้มข้น
จะให้ดูกระสุนนะกระสุนอาวุธลับของเรามีอยู่แค่นี้นะอันนี้คือหนึ่งชุด สองชุดเออนี่อีกเป็นสามว่ะสามชุดนี่อาวุธลับของเราจริงๆคืออันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อันนี้คือยา ยาอายุวัฒนะ ไม่ใช่พิซซ่า <laughs> อันนี้
อยู่ให้ได้ตลอดทริปด้วย
กับ
ถุงนี้
อันนี้อันนี้มันอะไรไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ละ สามซองนี้เราจะใช้มันตอนไหนดี <laughs> มันอร่อยจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่แค่ธัญพืชนะมันเป็นกุ้งนี่กุ้งกุ้ง กุ้งเยอะด้วยนะสีมันกลมกลืนไปหมดแล้วมันมีความแซ่บ นมน้ำผึ้ง โหเจาะได้ ไรอะไรจะทำมากเนื้อมันเป็นยังไง อุ้ย
อืม
เนื้อเหลวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นชิมเหรอ
เนื้อเหมือนครีมข้นๆ คล้ายๆ white choc ที่รสชาติอ่อนแล้วก็เป็น รสน้ำผึ้งแทน
ก็คือ white choc ลบน้ำผึ้ง
อืมแต่ไม่ได้มีความเป็นช็อกนะแค่เปรียบเทียบเฉย
อ๋อแล้วตกลงมันเป็นอะไรอ่ะ
ๆก็เป็นน้ำผึ้งนั่นแหละที่มันรสชาติอ่อนๆเออเออ
ทำให้มันข้น ก็คือรสชาติน้ำผึ้ง
ก็ไม่ได้เข้มข้นอย่างที่คิด
วันนี้กินอะไรที่ไม่รู้ว่าเรียกว่าซื้อมาสำเร็จรูปแหละแต่ว่าเขาให้เอามาอบอีกสี่สิบนาทีเป็นแบบนี้ แล้วก็เติมผักมะเขือเทศแล้วก็หอมแดงนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาสวยงาม
ซื้อมานานแล้ว
ออกมาเป็นแบบนี้
ฮะอันนี้ อันนี้ไข่ใช้โป๊ะป่ะ อืมอร่อยลาซานญ่า ใช่ไหม
ใช่เหรอ
<laughs> รู้เหมือนกันคล้ายๆไม่ได้กินมานานแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนไหมเหมือนไหม
แต่มันกรอบกว่านะ ลาซานญ่าปกติไม่ได้กรอบ
อันนี้มันก็คือข้าว แล้วก็ใส่แยมลงไปแล้วมันก็มีผงอะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นซินนามอนเนาะ ผง
อร่อยดีรสชาติเข้มข้น
หวานไหม
หวานนิดหวานกลางๆหวานกลางๆมันเหมือนเป็นข้าวต้มข้นๆที่มันหวานน่ะ
อ๋ออ๋อ
คือคือแค่เปรียบเทียบแต่มันไม่ได้เป็นข้าวต้มนะ
อร่อยไหมอ่ะสรุป
อร่อยอร่อย อืม
ลองชิมอันนี้ว่ามันเป็นของคาวหรือของหวานมันมีไอเนี่ยไหมเหมือนวานิลา เออมันมีคำว่าวานิลานะ
เอามันแกะมาอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้ที่แอบแกะแต่ว่า จะให้ออฟชิมก่อน
เป็นของหวานอยู่แล้ว ของหวานดีด้วย
เป็นไงมันรสชาติ
เหมือนคัสตาร์ดวานิลา
อ๋อเหรอพุดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เนื้อมันแน่นกว่าพุดดิ้งอะว่าเป็นคัสตาร์ด
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยนี่เหลวเหลว ข้นๆ
วันนี้เราจะทำของเหลือ มันต้มอยากจะบดแล้วแหละแต่ว่าบดไม่เป็นแล้วก็มีอันนี้ของเหลือ จะทำยังไงต่อเดี๋ยวมาดูกันบดมันได้แค่นี้แหละ เสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่นม แล้วก็ของที่เหลือ จากนั้นก็ใส่ผัก มะเขือเทศ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนๆให้เข้ากัน เปิดฝาเพื่อให้ไล่น้ำออกไปให้มันแบบข้นๆ แล้วก็ปิดไฟ เพื่อประหยัดไฟเพราะมันยังมีความร้อนเหลืออยู่แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ไล่น้ำจากนั้นเราก็จะใส่ชีส ชีส ชีสสองแบบ ชีสนิ่มกับชีสแข็ง อะไรที่ใส่ชีสมันก็จะอร่อยเสมอ แล้วก็ปิดฝา แป๊บเดียวรอให้ชีสละลายเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เสิร์ฟได้เลย แบ่งใส่ชามเสร็จเรียบร้อยใส่พริกนิดหน่อย นิดหน่อย พริกอันนี้เผ็ด ออริกาโน่ นิดนึงอันนี้อะไรไม่รู้ไม่เคยกิน ก็ใส่ลงไป เสิร์ฟลูกค้า
อืมอร่อยเหมือนจะเป็นซุปแต่ไม่ใช่ซุปมันข้นมีชีสอยู่ด้วย
อันนี้เป็นโยเกิร์ตแบบตราครีตเลยนะอันนี้คือรูปเกาะครีต แล้วเราก็จะมาลุ้นกันว่ามันเป็นกรีกโยเกิร์ตแบบข้นๆไหม อะเด อ๋อ ข้นไหมข้นข้นไหมข้น
ข้น
ข้นเย้เฮ้ยข้นกว่าอันที่แล้วอีกนะ
ข้นคักเลย
คลักเลยดูดิ นี่มันสีทาบ้านมาเนี่ย
เนื้อเลือกเนื้อเลือก
มันเป็นของครีตเลยนะนี่นี่
ก็แสดงว่าจะได้กินในที่นี้สิ
โอ้นี่นี่มีดึงดึงเลยนี่นี่นี่ดูเป็นวุ้นเลยนี่
โอ้ กรีกโยเกิร์ตของแท้
เมื่อกี้แยมมันก็เหลือก้นขวดใช่ปะ ก็เอานมอันนี้ เทใส่อันนี้แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าล้างขวดไงเอาไว้ล้างขวดเสียดายของ แล้วก็มาเทใส่อันนี้ แล้วก็ใส่อันนี้เพิ่ม หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ นมล้างขวด